เอาเองเอาจับมันจะมีเลขสองตัวนะ
อืม
ที่เองจับเขาคู่ มันจะมีเขาตัวหนึ่งที่ในสองตัวน่ะ
อืม ครับ
มาจับเขาคู่กัน
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ จังหวัดขอนแก่นมาตามตัวเลขกับพ่อสนองนะครับ บอกว่าให้เลขสูตรคำนวณแม่นที่สุดแล้วสำหรับที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหาคุณพ่อสนองกัน ว่าเลขแกจะให้ตัวไหนไปเข้าไปเลยเขาบอกว่างวดที่แล้วให้ 79 ตัวเดียวเลยตรงๆนะครับสำหรับวันนี้ไปไปดู พ่อสนองจะเน้นให้ตัวไหนไปไปกันเลย ครับผม สวัสดีคร
พ่อสันองเนาะ
บ
พ่อสนอง
พ่อสนอง
เออผู้
เจ็ดเก้า
มื้อนี้ ผมมาสามจังหวัดแล้วเด้
อืม
อ๋อ
อ่า
จะไปจังหวัดไหนแน่มื้อนี้
บ่
พ่อสนองเจ็ด
ออกจากจังหวัดใด
ออกจากอ่าบุรีรัมย์เข้าโคราช
เก้า
อืม
ตอนนี้อยู่ขอนแก่น
โอ้โฮ
บุรีรัมย์โคราชขอนแก่น
ครับ
อืม
คิด
ครับ
เขามาแบบ
อ่า มื้อนี้แล่นสามจังหวัดแล้วบ่
โอ้ แลนสามจังหวัดเรามือนี้
แม่น
นี่ก็ข้ามไปนั่นจังหวัดหนึ่งข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่งแป๊บเดียวไม่
เออ
อ่า
ไปไม่ไกล
แป๊บเดียวเออ
ครับ
ไปไม่ไกลแป๊บเดียว
อืมไอ้นี่เพิ่นว่า
ก็ท่านทั้งขอนแก่นเนาะทั้งอีขอนแก่นทั้งอันบุรีรัมย์
อ่าไอ้หยังก็ซื้อสนองบ่
พ่อสนอง
พ่อ
พ่อ
ครับ
สนอง
สนอง
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนบุรีอ่าขอนแก่น
ครับ
แต่สำเนียงคนโคราช
ครับ
บ่น่าแม่นคนขอนแก่นเด้อ
พอสนองนี่เรียกสูตรคำนวณบ่ เดี๋ยวผม
ครับ
ครับสูตร
ขอวาง
สูตรคำนวณครับ
คำนวณครับ
อืมงวดที่แล้วได้ข่าวว่าเจ็ดเก่าตรงๆแม่นบ่ครับ
ครับให้เจ็ดเก้า
เป็นตัวเน้นด้วย
เป็นตัวเน้นด้วย
ด้านหลัง
วงกลมให้เลย
โอ
เจ็ดเก้า
จับ้มันจับไม่ถูกเฉยนะมันจับผิดตัวหนึ่ง
แต่ที่จริงแล้ว
ครับ
ถ้าถ้าพ่อจับให้เพิ่มอีกนี่ จะมีสองสามด้วย
ครับ
แต่พ่อไม่ได้จับสองสามให้
อ๋อ ครับ
ได้จับให้แต่เจ็ดเก้า
อื
ครับ
ม
เขาตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ
อืมตรงตรง
เลขไม่ได้กลับอย่างเลย
สูตรของพ่อสมสนองนี่ปกติแล้ว
ครับ
ถ้าเข้าจะเข้าตรงตรงๆไม่ต้องกลับ
อ๋อ แต่ในความเป็นจริงนี่เฮาได้ไปแล้ว เวลาซื้อเฮากลับไปนำแน่เด้อ
แมนเขาก็ต้องกลับ
คร
เออ
ับคน
ไว้ละ
ย้านตับแตกไหม
ไปซื้อเขาก็กลับเลย
เนาะ
อ่าเว้าถึงสถิติเก่าที่ผ่านๆมานี่
ครับ
ของพ่อนี่
ที่ไม่ค่อยได้กลับดอกเลขครับ
เข้าบนล่างแล้วก็บ่ได้กลับ
ครับ
โอ
ก็เลยบอกว่า
้
ส่วนมากไม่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 ต้องกลับ แต่ว่าก็กลับไปแน่เนอน
ครับกลับไปก็
คนซื้อ
เสียงรบกวน
ดี
ครับ
แน่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นอยู่ข้างถนนใหญ่แหม
ครับอยู่ติดถนนเนาะ
ครับ
เป็นจังไดงวดวันที่หนึ่งกุมภาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วไป
ครับครับ
อืม
สูตรของพ่อสนองนี่ สูตรเต็มนี่มีอยู่ยี่สิบสี่ชุด
ยี่สิบสี่ตัว
ยี่สิบสี่ตัวนั่นนะยี่สิบสี่
อ่ายี่สิบ
ยี่สิบสี่หาง
ตัวครับ
สี่ตัว
เข้าก็คือเข้าตรงๆเลย
ครับ
นี่ของงวดอ่า
นี่งวดงวดที่แล้วเนี่ยเขาตรง
ของงวดที่แล้วนี่นี่นี่
ของงวดที่แล้ว
ของงวดที่แล้ว
คือเต็มสูตรมียี่สิบสี่หาง
ครับ
ครับ
อื
แต่พ่อจะคัด
ม
ถ้าซื้อตรงๆไม่ขาดทุนเลยครับ
ให้ บ่หลาย
ถ้าซื้อตรงๆนี่
แม่นถูกสองตัวก็ไม่ขาดทุน
ครับ
ครับ
ยี่สิบสี่ตัวหลาย
สองตัวถ้าถูกทั้งบนทั้งล่างให้ในกำไร
ๆ คนขอเบิ่ง ครับ
อืม
นี่ อันนี้ของงวดที่ผ่านมาเนาะ
โอ้สองสามก็มีตัวนั้น
ครับ
อ๋อ
ครับมีหมด
แมนสองสาม
โอ
มีมีได้ยี่
ก็มีเจ็ด
้
สิบสี่ตัวเลย
เก้าก็มี
ยี่สิบสี่ตัว
เห็นบ่บ่ได้กลับได้นี่บ่ได้กลับได้นี่
ครับ ยี่สิบสี่ตัวไม่ได้กลับเลย
เออ
ยี่สิบสามนี่ก็เจ็ดเก้าไม่ต้องกลับ
เจ็ดเก้าก็บ่ได้กลับ
ครับเจ็ดเก้า
อืม
อ่า
สองสามไม่ได้กลับเลย
แต่ว่ายี่สิบสี่โตวเนี่ยคุณอาจารย์สนองคุณพ่อสนองเนี่ยสีวงกลมให้
ครับ แต่ผมก็มาคัดออกเอา
อ๋อ
อืม
คัดออกเพื่อ
ครับผมจะคัดออกเพราะมันเยอะโพดนะมันเยอะ
บ่ให้หลายตัว
ครับ
ครับ
แต่ถ้าให้ซื้อเต็มสูตรนี่ มีโอกาส
ครับ
ทั้งบนทั้งล่าง
มีโอกาสทางบนทางล่างแบบนี้แหละเนี่ยครับ ไม่บนก็ล่างนะนี่นี่แบบนี้แหละเนี่ยไม่บนก็ล่าง
แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่เจ็ดเก้ากับสองสาม
ครับเขาหมดเลยอะ
บ่ต้องกลับเผามา
ครับ ไม่ได้กลับเลยเหรอครับ
นะครับอ่ะ นะครับใส่นอนในงวดวัน
นี่ อืม
สูตรเต็มมีบ่ในงวดวันที่เอ่อหนึ่งกุมภาครับ
สูตรเต็มก็มีอยู่ครับ
คัดให้แล้ว
อืม
เนี่ย แต่มันคัดออกมาให้นะ
อืม
คัดออกมาให้ให้มันเหลือหน่อย
อืม
ครับ ให้มันเหลือหน่อยตัวนะ
จะให้มันเหลือหน่อยตัว
ครับ
ครับ
อืมครับผม
แต่ที่จับผิดจับถูกยังไม่รู้นี่
อืม
คัดออกมา
อ่ามีเลขวิ่งบ่ครับงวดนี้
มีครับเนี่ยเอาเดี๋ยวดูเลยเนาะ
ครับผม
เอาเนี่ย ดูเลยนี่นี่นี่
อ
ถูกถูกไหมพ่อ
ครับ
ืม
เขียนที่ผมคัดให้ใหม่เนาะ
อ่ะ ถูกตัวหนึ่งนะ
วิ่งหนึ่ง
อืม
ตามนั้นบ่
วิ่งหนึ่ง
ครับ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 นี่นี่นี่วิ่งหนึ่ง
ถูกต้องไหมครับ ไว้ดูให้หน่อย
อ่ะอ่ะครับ
ครับนี่เอา
อ่ะ
อืม
อ่ะพ่อเดี๋ยวจับดีๆครับ
เอาดูได้
มันมือมือบังเบอร์โทร
เอา
ครับ อ๋อ นี่อ่ะ
เอ้ยผมสังเกตว่าผมมาถ่ายคลิปอยู่นี่นี่
วิ่งหนึ่งเลขสามตัวก็มีเจ็ด
มีแต่แปด
แปดหนึ่ง
ครับ ครับ
อืม
ถ้าสองตัวก็มีเก้าห้ากับหนึ่งเก้าเนาะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็หนึ่งห้าแปดหนึ่งแล้วก็สามหนึ่ง
ครับ
ครับ
งวดนี่พ่อเน้นมาที่แปดหนึ่ง
ครับว่าก่อนก็วงให้กัน ครับวงกลมใหม่ตัวไหนที่ผมมักผมก็วงให้หมด
งวดที่แล้วกับวงให้เจ็ดเก้า
อื
ครับ
งวดที่แล้วก็มาเจ็ดเก่า
ม
ครับ
กับ
ตรงๆเลย
ตรงเลยครับ
วงวงสีแดงเจ็ดเก้าเลย
อ๋อ
งวดนี้กับวงให้แล้วเด้อนี่แปดหนึ่งนะครับ
ครับ วงให้แปด
ครับ
สามตัวมีหางเดียวเจ็ดแปดหนึ่ง
ครับมีหางเดียวนี่แหละ
ครับ
ใครสายวิ่งสายรูดก็หนึ่งเนาะ
ครับ
คุณพ่อมีฝันมีหยังประกอบนำแน่บ่
บอครับ ผมมีใจ
เลขสูตร
เลขล็อกอย่างเดียวทำสูตรเอาครับเลขเลขสูตรอย่างเดียวเลย
เลขสูตรเลขสูตร
อ่าสถิติที่ผ่านมานี่ถือจักงวดผ่านแล้วครับ
ถูกมันก็ถูกบ่อยครับ แต่มางวดหลังๆเนี่ยมันมีแต่ไข่ห้าสองออกห้าหนึ่งนะส่วนมากครับ
อ๋อ
มันจะแบบนี้มันเอียง
อ๋อ ครับ
พอพอแล้วพอ
หนีแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งครับ อ่า
ก็
พอพอแล้ว
ลางๆเทื่อนี่ก็หลุดแต้ม
ครับ ครับแต้มก็ออกมา ถ้าผมซื้อเป็นก็ถูกเพราะถูกมันเรื่อยเลย
อืม
ครับเพราะผมให้ไม่หลายตัวสี่ตัวห้าตัวไม่เกินสี่
อืม
ให้แค่นี้
ก็ห้า
แมน
ถือว่าลงทุนได้ชุดงบน้อยเลยนะ
ครับ
ใช่
ถ้าเต็มถ้าเต็มยี่สิบสี่ตัวนี่ ไม่มีพลาด
ไม่มีพลาด
ครับ
ไม่บนก็ล่าง
ไม่บกมาล่าง
แต่แต่เวลาพ่อคัดออกมาให้นี่
อืม
มันก็มีหลุด เพราะว่าคัดไม่
อืม
จับไม่ถูกตัว
ถูกตัว เออ
อาจสิเอาตัวผิดมาเน้น
ครับ
ครับ
ก็ได้เนาะ
แม่
แมน
โอ้ นะครับก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจ อยากสิเบิ่งเลขชุดเต็มเบิ่นนะครับ โชว์เลขเบอร์โทรให้อีกอีกรอบหนึงเนี่ยครับ
อ่าอ่าเบอร์โทรพ่อสนองเนาะ
ครับอ่านี่เบอร์โทร
อืมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
นะครับเอ่อโทรโทรมาถามเพิ่นนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็มั่นใจแล้วงวดวันที่หนึ่งกุมภานะครับ
ครับครับครับ
มั่นใจที่แปดหนึ่งเด้อท่านผู้ชม ถ้าสามตัวก็เจ็ดแปดหนึ่งนะครับอ่ะ
อันที่ว่า อันที่ว่าพ่อคัดให้เหลือหน่อยนี่ จากยี่สิบสี่ตัวนี่ก็คือ
ครับ
ไม่ใช่คัดตัวที่ชอบเด้อมีสูตรคัดอีกเทื่อนึงคือกัน
โอ
อ่า มีสูตรคัดออกมาให้เหลือ
้ อ๋ออ๋ออ๋อ
หน่อยลงบ่แม่นว่าคัดมักตัวนี้สิไปเอาตัวนั้นเลยบ่แม่นเด้ก็
อืม
เขาอยู่ตรงแนวเขาเนี่ย
มีสูตร ตามที่พ่อเคยบอก
อืม
นั่นนะวางเนี่ย
ให้ฟังเนาะ
ครับ
อ่า จะมี
อ๋อ
นั่นละวางอยู่ประตูแหละ
สูตรคัดออกมาให้เหลือน้อยอีกเทื่อนึง
อืมอืม
อืมครับก็เป็นที่น่าเชื่อถือนะ
บ่บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าเรามักตัวนี้เราคัดออกมา
อ่า
ครับ
บ่แม่น
บ่แม่น
มีสูตรคัดใน24ตัวอีกเทื่อนึง
ครับ
โอ
แต่ละงวด
ไอ้ยี่สี่ตัวเขาก็ไปเขียนเลขออกว่ามันหยกตัวไหนตัวไหนนะ
้ สูตรซ้ำสูตรซ้อนเลยเด้อ
ครับ
ครับ
อืม
คัดออกมาเหลือสองตัวปะนี่ก็มาเรียกเอาเรียกจับคู่ใส่
ครับ
อืม
นี่แหละคือ
อืม
คือวิธีไม่ใช่ว่า ชอบตัวไหนจะไปเอาตัวนั้นไม่ใช่
ครับ
ไม่มีสูตรคัดออกมา
คัดก็คือมีสูตรนี่ก็คือตัวที่วงกลมนั่นบ่ครับที่คัดออก
แมน แมน
ครับ
ไป
นี่นี่คือคืออันนี้คัด
ครับครับ
อ๋อ
ในงวดที่แล้ว
ยี่สิบสี่ตัว
มีเคล็ดลับด้วยนะครับ
ตัวได้บาทนี่
การคัดออกมา
อ่
ยี่สิบสี่ตัว
เออ
าเอามาโทรมาถามเอา
วิ่งวิ่งนี้ให้ตัวเดียวเลยบอกครับ
โทรมาถามเอา
อ่าให้โทรหาพ่อเนาะ
โทรมาถามเอาครับคันอยากได้ยี่สิบสี่ตัวครับ
อืม
รอ
ครับ
มันหลายตัวหลายมันก็เยอะไปแล้วก็จะว่าเลข
ยก อีก
ครับ
เยอะแยะอีก
ครับอีกสักรอบครับคุณพ่อส่งท้ายครับ วิ่งนี่คือตัวเดียวเลยบนล่าง
อ่ะ ดูอีกสักรอบครับ
ครับผม
อ่า FC จะได้ดูเบอร์โทรด้วยเนาะ
วิ่งหนึ่งนี้บนล่างเนาะพ่อหรือว่าบนครับ
ครับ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 ส่วนมากมันจะโดนล่างแหละหมายกว่า
อ๋อ พ่อชอบหลักล่างนะครับ
ครับ บอกส่วนให้เข้าไปมันที่ดิ่งมันที่เป็นเลขล่างหลายกว่า
อืมครับ
ครับ
อ่ะเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสามสี่หกห้าสองสี่ห้าหก
ครับ
พ่อสนองเนาะ
ครับอ่าขอบคุณ
คุณพ่อสมองมากคร
ครับผม อ่ะสุดท้ายก็
ับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณพ่อสนองมากครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณพ่อสนอง
ผมขอบคุณ
ครับ
ครับผมสวัสดีคร
ครับ
ขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณครับ
ครับ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ